สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng ครับผมอยู่กับ Toyota Yaris 1.2 ครับตัว Eco Car นะครับผมตัวนี้ปี 2014 นะครับก็มีสมาชิกนะอยากให้ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ CVT ให้ดูนะครับ Toyota รุ่นนี้นะครับเป็น Eco Car แล้วก็ใช้เกียร์ CVT นะครับก็จะใช้น้ำมันเกียร์ CVT นะครับของ Toyota นะครับนะ ก็มาดูกันนะ ก็คือรถในรถรุ่นใหม่ๆที่ใช้เกียร์ CVT นะครับเขาจะไม่มีก้านวัดระดับน้ำมันเกียร์ให้ดูแล้วนะครับมันเป็นระบบปิดหมดละนะ ดังนั้นวิธีการถ่ายน้ำมันเกียร์เนี่ยก็จะแตกต่างจาก รถเกียร์ออโต้ปกติหน่อยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะโอเค พร้อมแล้วมาลุยกันเลยครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาถอดน็อตรูเติมกันนะครับ มันจะอยู่ด้านข้างนะครับตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้ ใช้บล็อกเบอร์24นะครับ หัวมันจะใหญ่หน่อยนะครับ เบอร์24นะ ใครไม่เคยถอดมันจะแน่นๆหน่อยนะครับผม นี่ครับ นะ นี่จะเห็นว่ามีน้ำมันเกียร์อยู่ข้างในนะครับสีชมพูเลยนะออกชมพูแดงๆนะเบอร์24นะครับตัวนี้ ถอดเสร็จก็วางไว้ก่อนนะครับผมโอเค จากนั้นนะครับให้มุดไปใต้ท้องรถนะครับมา โอเค นี่ครับจะเห็น ตรงนี้เป็นอ่างน้ำมันเกียร์นะครับนะของโตโยต้าเขาเป็นอ่างนะครับผมนะ ตรงนี้เป็นน็อตถ่ายนะครับผมเห็นไหมนี่ตรงนี้เราต้องใช้ หกเหลี่ยมนะครับเป็นจะเป็นแบบตัว L หรือจะเป็นบล็อกก็ได้เบอร์6นะครับ6มิลนะครับผม นะครับ นี่ เสียบเข้าไปในรูนะครับผมแล้วก็ บิดออกนะครับผมถ้าใครไม่เคยถอดมันจะแน่นหน่อยนะครับตัวนี้นะให้ต่อด้ามเอาก็ได้นะครับผมอันนี้ผมคลายไว้แล้วหน่อยหนึ่ง โอเคนี่นะครับ ก็เอาออกได้เลยนะครับเห็นไหม อ่ะ ระหว่างนี้ก็ หาถังมาลองนะครับเดี๋ยวมันจะไหลออกมาแล้วนะครับ อ๋อถังที่เอามาลองเนี่ย ให้เป็นถังแบบไม่มีอะไรค้างอยู่ข้างในนะครับผมนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตวงน้ำมันที่ถ่ายออกมานะครับผมนะ โอเค นี่ครับผม ออกมาละนะ นี่ครับดูสีน้ำมัน นี่อันนี้ยังถือว่า ไม่ดำนะครับเห็นไหมยังสีชมพูอยู่เลย นะ ผมเปลี่ยนตอน 40,000 ไปครั้งหนึ่งละนะครับนะตัวนี้ เนี่ยสียังโอเคเลยที่จริงยังใช้ได้อีกนะครับผมตอนนี้คันนี้เลขไมล์90,000แล้วนะครับผมนะ ตามคู่มือเขาให้เปลี่ยนทุก 80,000 นะครับผมแต่ครั้งแรกผมเปลี่ยนตอน 40,000 นะอันนี้ครั้งที่2นะครับที่จริง กะจะเปลี่ยนตอน 80,000 แต่ลากมา 90,000 นะก็ยังไม่ดำนะครับ โอเค เดี๋ยวรอมันไหลออกจนหมดนะครับผมนะ โอเคครับเมื่อน้ำมันไหลออกมาจนหยดหยดแล้วนะครับผมต่อไปมันข้างในมันจะมีปลั๊กอีกนะครับผมนะ เป็นปลั๊กรูล้นนะครับผม ใช้หกเหลี่ยมตัวเดิมเนี่ยแหละครับผมเสียบเข้าไปเลยนะครับ6 มิลนะครับเสียบเข้าไป นะครับแล้วก็ บิดนะครับบิดซ้ายออกนะ บิดเบาๆก็ออกนะครับเพราะว่าตัวปลั๊กรูล้นตัวนี้มันขันไว้ไม่ได้แน่นนะครับผม ครับ น้ำมันมันจะเริ่มย้อยลงมานะครับเห็นไหมเห็นไหมเหลืองๆนะครับผมตัวเหลืองๆตัวนี้นี่แหละนะ โอเค เอ๊ะมันไหลออกมาแล้วนะครับนี่ ทีนี้ไหลโจ๊กแล้วดูโอเค นะ นี่นะครับ เป็นปลั๊กรูล้นนะครับตัวยาวๆเลยนะตัวนี้นะครับ ระหว่างนี้นะครับน้ำมันเกียร์ก็จะไหลออกจนหมดนะครับรอ โอ้สียังโอเคอยู่เลยนะยังชมพูอยู่เลยนะโอเคเดี๋ยวรอนะครับ โอเคครับตอนนี้น้ำมันถูกถ่ายออกมาจนนะครับผมไหลหยดๆแล้วนะครับต่อไปเราก็จะใส่ ตัวปลั๊กนะครับกลับเข้าไปนะครับผม นี่ตัวปลั๊กก็ทำความสะอาดมันหน่อยนะครับผม แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับผมนะ เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็บิดนะครับหมุนหมุนเข้า นี่ครับ นะถ้ามันสุดแล้วนะครับมันจะเริ่มตึงมือนะครับ นะ ให้หมุน ให้พอตึงมือนิดเดียวนะครับนะอย่าไปออกแรงเยอะนะมันเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ถ้ามีประแจ torque นะครับค่าในการขันตัวนี้จะอยู่ที่ 1.7 นิวตันเมตรนะครับซึ่งน้อยมากนะครับนะไม่ต้องออกแรงเยอะนะแค่พอตึงๆนิดเดียวนะ โอเคแน่นละก็ เอาออกนะครับ ต่อไปก็ปิดน็อตนะครับผมปิดน็อตตัวนี้นะ กลับเข้าไปนะครับอ๋อสำหรับแหวนนะครับใครจะเปลี่ยนแหวนเนี่ย ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับผมนะสำหรับผมใช้แหวนตัวเดิมนะครับ ผมแนะนำถ้าใครจะใช้ซ้ำนะครับไม่ควรเกิน 2-3 ครั้งนะครับนะ ผมเคยใช้เกิน3ครั้งแล้วมันจะเริ่มซึมนะครับแต่ถ้าประมาณ2ครั้งเนี่ยไม่เป็นไรนะครับผมโอเค ก็ขันน็อตตัวนี้นะครับ เอาพอตึงนะครับนะตึงๆอย่าเพิ่งแน่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ถ่ายออกอีกครั้งนะครับเราจะต้องขันออกอีกครั้งในการปรับระดับน้ำมันเกียร์นะครับโอเค นะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมันเกียร์กันครับ โอเคครับหลังจากถ่ายน้ำมันเกียร์ออกมานะครับผมจะเอาไปวัดนะครับนะวัดปริมาณที่ถ่ายออกมานะปรากฏว่า ได้1ลิตร2ลิตรแล้วก็ตรงนี้อีกครึ่งลิตรนะครับแล้วก็เกินครึ่งลิตรมานิดนึง นะก็ประมาณ 2.6 ลิตรนะครับประมาณนี้นะครับนะ หลักการเติมน้ำมันเกียร์ง่ายๆนะครับ ถ่ายออกมาเท่าไหร่เติมกลับไปเท่านั้นนะครับนะดังนั้นนะครับเราสามารถเติมน้ำมันเกียร์ตามปริมาณที่ถ่ายออกมาได้เลยนะครับผมแกลลอนตัวนี้นะครับ4ลิตรนะครับผมมีบอกระดับอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย1 2 3 4นะครับก็เติมกระตวงนะครับให้เท่ากับที่ถ่ายออกมา แล้วก็เทกลับเข้าไปนะครับผมนะเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการถ่ายน้ำมันเกียร์แบบง่ายๆนะครับแต่วิธีนี้นะครับต้องมั่นใจว่าปริมาณน้ำมันเกียร์ของเดิมที่อยู่ในรถเนี่ยนะครับคือปริมาณที่ถูกต้องนะครับผมถ้าปริมาณน้ำมันเกียร์ที่มีอยู่มันขาดนะครับผมหรือมันเกินนะโอ้ยเสียงเริ่มเพี้ยนนะถ้ามันขาดหรือมันเกินนะแล้วเราถ่ายออกมาแล้วเราเติมกลับเข้าไปด้วยวิธีนี้นะครับน้ำมันที่เติมกลับเข้าไปมันก็จะขาดหรือว่าเกิน เท่ากับก่อนหน้านี้นะครับโอเคไหมครับดังนั้นวิธีที่ถ่ายออกมาเท่าไหร่เติมกลับเข้าไปเท่านั้นวิธีนี้เราต้องมั่นใจว่าน้ำมันเกียร์ในรถเราคือปริมาณที่ถูกต้องนะครับผมนะตอนผมถ่ายครั้งแรกตอน 40,000 โลผมก็ใช้วิธีนี้นะครับโอเค สำหรับการถ่ายน้ำมันเกียร์ในครั้งนี้นะครับผมจะใช้วิธีการปรับตั้งน้ำมันเกียร์นะครับดังนั้นในครั้งนี้เดี๋ยวผมจะใส่กลับเข้าไปประมาณ3ลิตรก็ถ่ายออกมา 2.6 นะครับแต่ผมจะใส่กลับเข้าไปประมาณ3ลิตรนะครับเพราะเอาไว้ปรับตั้งน้ำมันเกียร์นะครับตอนเราปรับตั้งน้ำมันเกียร์มันจะมีน้ำมันส่วนเกินล้นออกมานะครับเราก็ใส่เติมเผื่อเข้าไป3ลิตรเผื่อไว้ในกรณีที่น้ำมันของเดิมมันขาดนะครับสำหรับวิธีนี้นะโอเคนะครับมันมีบอกลิตรอยู่นะตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะใส่กลับเข้าไป นี่ครับเดี๋ยวผมจะใส่กลับเข้าไปจนมันเหลือ1ลิตรนะครับนะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ ก็ให้ใช้กรวยนะครับนะต่อเข้าไปตรงรูด้านข้างได้เลยนะครับแบบนี้แล้วก็เทเข้าไปนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็เติมน้ำมันเกียร์นะ จนเนี่ยดูนะครับเติมเข้าไป3ลิตรละ จนตรงนี้นะครับ มันเหลืออยู่1ลิตรนะครับเห็นไหม นะครับนะ ก็เติมกลับเข้าไป3ลิตรแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวปิดฝาน้ำมันเกียร์ตรงนี้นะครับ ครับปิดน็อตกลับเข้าไปนะครับน็อตตัวนี้ก็มีแหวนเหมือนกันนะครับนะใครจะเปลี่ยนแหวนก็เปลี่ยนได้เลยนะครับผมแต่อย่างที่บอกว่า ผมประมาณครั้งที่3เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ โอเคตรงนี้ให้ขันแน่นได้เลยนะครับผมนะขันแน่นได้เลย โอเคเรียบร้อยนะครับผม ครับหลังจากเราเติมน้ำมันเกียร์กลับเข้าไปแล้วนะครับต่อไปเราจะทำการปรับตั้งระดับน้ำมันเกียร์นะครับผมในการปรับตั้งระดับน้ำมันเกียร์นะครับตามคู่มือเขาระบุไว้ว่าน้ำมันเกียร์นะครับต้องอยู่ที่อุณหภูมิ 36 ถึง 46 องศาเซลเซียสนะครับ ดังนั้นถ้าใครไปศูนย์หรือไปอู่ที่เขามีเครื่องมือนะครับเขาก็จะมีเครื่องมือที่เสียบกับเนี่ยพอร์ต OBD2 นะครับเพื่อเช็คอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับนะแล้วก็สตาร์ทเครื่องดูว่าอุณหภูมิถึง 36 ถึง 46 เนี่ยอยู่ในช่วงนี้นะครับเขาก็จะทำการปรับระดับน้ำมันเกียร์นะครับไปถ่ายน้ำมันเกียร์ออกนะ แต่สำหรับเรานะครับทำกันเองบ้านๆไม่มีเครื่องมือนะครับดังนั้นเราก็ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับผมนะนั่นก็คือนี่เลย คลิปหนีบกระดาษนะครับผมนะ <laughs> อุปกรณ์พิเศษนะเอามันมากางออกนะครับผมแบบนี้ให้เป็นขานะครับแล้วก็เสียบไปเลยนะครับผมเสียบเนี่ยที่ช่อง OBD2 นะครับ นะให้นับให้ดีนะครับที่พอร์ต OBD2 นะครับมันจะมี2แถวนะครับแถวบนกับแถวล่างนะครับแถวบนจะมีอยู่ด้วยกัน8รูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับแถวล่างนะครับก็มีอีก8นะครับนะนับต่อเลยแถวล่างนะครับ9 10 11 12 13 14 15 16นะครับผมนะ ให้เราเสียบเนี่ยครับเสียบคลิปเนี่ย แถวบนนะครับรูที่4เสียบไปนะครับแถวบนรูที่4เสียบเข้าไปเลยนะครับผมนะ8 1 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อ้าวเสียบให้ตรงรู อย่าให้ผิดรูนะ เนี่ยครับตอนนี้ก็ เสียบคลิปเข้าไปแล้วนะครับข้างบนตำแหน่งที่4นะครับกับข้างล่างตำแหน่งที่13นะครับผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับนะ คือจ้ำมันเข้าด้วยกันนะครับอ่ะโอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำการสตาร์ทรถนะครับ นะครับ ที่เห็นไฟมันกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับผม นะ คือมันอยู่ในโหมดพิเศษนะครับผมนะครับคือโหมดที่เราจะเช็ค อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ เห็นไหมมันจะกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ นะไม่ต้องตกใจนะ ตอนนี้เห็นไหมไฟบอกตำแหน่งเกียร์อยู่ที่ P นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลุย step ถัดไปกันนะครับผม เลื่อนเกียร์นะครับจากตำแหน่ง P นะครับไปตำแหน่ง D นะครับผม นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเลื่อนกลับไปที่ P นะครับเลื่อนกลับไปแบบช้าๆนะครับผมนับ1ถึง3นะเลื่อนไป N ก่อน 1 2 3 ไป R 1 2 3 แล้วก็กลับไป P นะครับผมนะ ต่อไปนี้นะครับจะเลื่อนกลับไปที่ D นะครับผมอีกครั้งขั้นตอนนี้ดูดีๆนะครับมันจะไวหน่อยนะครับเลื่อนกลับไป D แล้วไป N 1 D N 2 D N 3 นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ นะ ตอนนี้เกียร์อยู่ที่ P แล้วนะครับผมนะครับ เกียร์อยู่ที่ P นะครับ นะแต่ว่าตำแหน่งตรงนี้นะครับขึ้น D นะครับนะถ้า D แบบเนี้ย แสดงว่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับถึงแล้วนะครับผมอยู่ในค่านะครับระหว่าง 36 ถึง 46 องศานะครับผม ดังนั้นตอนนี้นะครับผมก็ให้เราไปคลายน็อตน้ำมันเกียร์นะครับเพื่อให้ปรับระดับน้ำมันเกียร์เพื่อให้น้ำมันเกียร์มันไหลนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ นะ เห็นไหม นะ ไปปรับตั้งน้ำมันเกียร์นะครับ ก็มุดไป ใต้รถเหมือนเดิมนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายออกนะครับ ครับก็คลายน็อตน้ำมันเกียร์นะครับผม รถไม่ต้องดับเครื่องนะครับระวังนะครับมันจะพุ่งออกแล้วโอเค น้ำมันเกียร์มันจะร้อนนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับก็ปล่อยมันไหลออกไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยอันนี้คือเป็นส่วนเกินนะครับ โอเคเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะครับ ดูจังหวะให้ดีนะครับ ให้มันเป็น เนี่ยครับ เป็นติ่งๆเม็ดๆนะครับผมคอยดูนะ หยดที่มันไหลหยดออกมาให้มันเป็นติ่งๆนะ เห็นไหมอันนี้ยังเป็นเส้นอยู่นะให้มันเริ่มเป็นติ่งๆนะครับ โอเค หยดเป็นติ่งๆแล้วนะครับก็ปิดกลับเข้าไปนะครับผม โอเค ทีนี้ก็บิดแน่นได้เลยนะครับผม โอเคเราก็ทำความสะอาดบริเวณนี้นะครับ โอเคครับคราวนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการปรับตั้งน้ำมันเกียร์นะครับผมนะ โอเค นี่ครับ ตอนนี้เห็นไหมไฟเกียร์ดีกระพริบแล้วนะครับผมนะ ถ้ากระพริบแบบนี้นะครับแสดงว่าน้ำมันเกียร์นะครับ มีอุณหภูมิมากกว่าค่าที่กำหนดนะครับ มีอุณหภูมิมากกว่า 46 องศานะครับผมเห็นไหมไฟเกียร์ดีกระพริบแบบเนี้ยนะถ้ากระพริบแบบนี้แสดงว่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์มันสูงเกินนะครับไม่สามารถปรับตั้งตอนนี้ได้นะครับต้องดับเครื่องนะครับแล้วก็ รอให้เครื่องเย็นแล้วก็มาเข้าโหมด special นะครับมาเข้าโหมดพิเศษในการทดสอบอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ลองทำครั้งแรกนะครับมันก็จะเข้ายากๆหน่อยอย่างผมก็ลองตั้งหลายครั้งนะครับกว่ามันจะเข้าโหมดพิเศษแบบนี้ได้นะครับถ้าใครเข้าไม่ได้นะครับก็รอให้เครื่องเย็นนะครับแล้วก็สตาร์ทรถแล้วก็เลื่อนเกียร์ไปมานะครับประมาณ 2-3 นาทีประมาณนี้นะครับ 2-3 นาทีเป็นเวลาคร่าวๆนะครับที่ผมลองจับดูจนไฟดีมันขึ้นนะครับผมก็ได้ประมาณ 2-3 นาทีก็อุณหภูมิน้ำมันเกียร์จะถึงค่าให้เราไปปรับตั้งนะครับผมนะ เมื่อเราไปปรับตั้งเสร็จทุกอย่างนะครับก็ให้เราดับเครื่องนะครับผมนะ ดับเครื่อง แล้วก็เอาอุปกรณ์พิเศษของเราออกมานะครับผมเนี่ยเอาคลิปออกนะ แล้วก็ สตาร์ทรถนะครับผม เนี่ยครับผม รถเราก็จะอยู่ในปกติแล้วนะครับผมแค่นี้เองนะครับ นี่ นะครับปกติละ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปรับตั้งน้ำมันเกียร์นะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คดูสีน้ำมันเกียร์กันนะครับ นี่นะครับผม นี่น้ำมันเกียร์ ที่ ใช้ไป 50,000 โลนะครับผมเปลี่ยนตอน 40,000 นะตอนนี้ไมล์รถ 90,000 ก็ใช้ไป 50,000 นะครับผม 50,000 โลทีนี้เดี๋ยวเรามาดูน้ำมันเกียร์ จากในกระปุกกันนะครับ นี่ครับ นะ ก็จะเห็นว่าในกระปุกชมพูกว่านะ ชมพูกว่านะ แต่อันที่ถ่ายออกมาก็ยังถือว่าไม่ได้ดำอะไรมากนะครับผมนะ ที่จริงยังใช้ต่อได้ครับนะ ก็ระยะศูนย์นะครับระยะเปลี่ยนถ่ายศูนย์เขากำหนดไว้ที่ 80,000 นะครับนะแต่ก็แนะนำให้ถ่ายกันที่สัก 40,000 โลนะครับน่าจะกำลังสวยๆประมาณนี้นะครับนะ ครับสำหรับน้ำมันเกียร์ตัวนี้นะครับก็แนะนำให้ใช้ของศูนย์นะครับ 1,200 บาทนะครับ ราคาประมาณ 1,200 บาท ก็มั่นใจว่าได้ของแท้นะครับไม่ใช่ของปลอมนะ ก็ระวังนะครับถ้าจะซื้อข้างนอกก็ได้แต่ก็ระวัง ร้านที่ไว้ใจได้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันมีน้ำมันปลอมกันเยอะนะครับผมนะแล้วก็เติมให้ถูกนะเป็น CVT นะครับผมนะเติมให้ถูกนะครับผมนะถ้าไปเปลี่ยนศูนย์นะครับก็มีค่าน้ำมัน 1,200 นะครับแล้วก็ค่าแรงช่างประมาณ 300-500 แล้วแต่ศูนย์นะครับเราก็จะมีแหวนถ่ายนะครับอีก2ตัวนะก็ลองเลือกดูนะครับใครสะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับผมโอเค ก็ที่จริงมีวิธีอื่นด้วยนะครับผมสมาชิกหลายท่านนะก็นิยมถ่ายใช้ดูดนะครับผมดูดตรงนี้นะครับมันจะมีจุกเหลืองๆอยู่ นะเห็นไหม จุกเหลืองๆตรงนั้นนะครับผมตรงนิ้วผมนะตรงนั้น ก็ใช้วิธีดึงจุกตรงนั้นออกมานะครับแล้วก็ใช้เครื่องดูดนะครับดูดออกมาดูดน้ำมันเกียร์ออกมาดูดได้เท่าไหร่ก็เติมกลับเข้าไปตามปริมาณที่ดูดออกมานะครับวิธีนี้ก็มีสมาชิกใช้กันเหมือนกันนะครับนะก็เอาที่ตามสะดวกเลยนะครับวิธีนี้ก็จะค่อนข้างยุ่งยากหน่อยนะครับสำหรับผมนะต้องมีทักษะหน่อยนะครับในการจิ้มสายไฟแล้วก็เลื่อนเกียร์นะครับผมก็เลื่อนครั้งแรกๆมันไม่ค่อยติดนะครับก็เหมือนกดสูตรเกมเลยนะครับ <laughs> ต้องลองเลื่อนหลายๆครั้งนะครับผม โอเคก็เรียบร้อยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับผมถ้าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ Yeah.
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.